สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือจิสด้าจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการและการส่งเสริมขับเคลื่อนการสร้างคุณค่าภูมิอารยธรรมสุวรรณภูมิระหว่างจิสด้าร่วมกับ สิบ หน่วยงานชั้นนำที่มีการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับภูมิอารยธรรมสุวรรณภูมิอาทิองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนกรมศิลปากรมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยศิลปากร ดร.ปกรณ์ อาภาพันธ์ผู้อำนวยการจิสด้าเปิดเผยว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงเป็นอีกหนึ่งเริ่มต้นความร่วมมือในการสร้างสรรค์ภูมิอารยธรรมสุวรรณภูมิในอนาคตโดยองค์ความรู้ข้อมูลทางวิชาการงานวิจัยทางด้านวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ร่วมกับการประยุกต์เทคโนโลยีเพื่อการสร้างกิจกรรมพื้นฐานพัฒนาพื้นที่รวมถึงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้เพื่อส่งต่อแนวคิดแนวทางและข้อมูลที่ส่งคุณค่าต่อการนำไปต่อยอดทั้งในระดับพื้นที่และระดับนโยบายของประเทศไปสู่การพัฒนาระบบสร้างสรรค์คุณค่าภูมิอารยธรรมสุวรรณภูมิเพื่อเป็นระบบศูนย์กลางข้อมูลทางวัฒนธรรมที่มีความทันสมัยและต่อเนื่องตลอดจนมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องที่มีความถูกต้องและเป็นที่ยอมรับของผู้เล็งเห็นถึงประโยชน์ที่จะนำไปต่อยอดในมิติอื่นๆต่อไป
วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่สทพหรือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศนะครับและภูมิสารสนเทศได้ร่วมกับ สถาบันการศึกษานะครับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมที่สิบเอ็ดหน่วยงานนะครับในการทำร่วมมือศึกษานะครับในโครงการ ส่งเสริมนะครับผลักดัน ภูมิอารยธรรมสุวรรณภูมินะครับให้เกิดสร้างคุณค่านะครับผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่าเป็นการหลอมรวมเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศนะครับเรื่องของ Space นะครับมาครอบมาเข้ากับเรื่องของอารยธรรมซึ่งมีความสำคัญมากในพื้นที่นี้นะครับ สุวรรณภูมิเนี่ยนะครับก็เป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อติดต่อกับหลายๆภูมิภาคในโลกนี้นะครับไม่ใช่แค่เพียงในประเทศไทยหรือว่าในอาเซียนเท่านั้นนะครับพวกเราทุกคนทราบดีว่าเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของวัฒนธรรมในหลายรูปแบบนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการความเจริญที่เกิดขึ้นเป็นนับพันปีนะฮะเพราะฉะนั้นการศึกษาร่วมกันจากทั้งสองมิตินะครับในเรื่องของอวกาศนะครับจากอวกาศมาร่วมกับเรื่องของ ภูมิอารยธรรมเนี่ยสุวรรณภูมิเนี่ยจึงกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจและสำคัญมากครับ
ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวลิตขาวเขียวคณบดีคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรกล่าวว่าความร่วมมือดังกล่าวนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือในการดำเนินงานด้านวิชาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานด้านวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่จะมีการนำเทคโนโลยีด้านอวกาศเข้ามาช่วยเพิ่มโอกาสในการเชื่อมโยงมิติเชิงของพื้นที่ที่มีหลักฐานอารยธรรมที่ปรากฏตามสถานที่ต่างๆและสามารถนำส่งคุณค่าที่ได้จากการศึกษาสุวรรณภูมิในมุมมองใหม่ของจิสด้าไปสู่การต่อยอดในการบริหารจัดการพื้นที่โดยใช้คุณค่าบริบททางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของพื้นที่มาร่วมแก้ไขปัญหาในปัจจุบัน หรือใช้ในการวางแผนการจัดการพื้นที่ได้ในอนาคต อีกทั้งยังสามารถเสริมสร้างโอกาสด้านความร่วมมือในมิติอื่นๆ บนฐานความรู้ความเข้าใจในคุณค่าวัฒนธรรมร่วม
ที่จริงต้องขอขอบคุณทางจิสด้าก่อนเพราะว่าที่ได้เห็นคุณค่าของอารยธรรมในอดีตที่ที่เป็นภูมิปัญญาของประเทศเรานะครับที่เอามาสานต่อในการพัฒนา แล้วก็เอาไปวางแผนในต่อไปในอนาคตนะครับ งานลงนาม เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้คงจะเป็นจุดเริ่มต้นในการร่วมมือในการเอาคุณค่าที่ทางจิสด้าศึกษาไว้ เอาไปต่อยอดว่าจะเอาไปวางแผนในการพัฒนาด้านไหนบ้าง เอาไปจัดการอะไรบ้าง แล้วก็อาจจะลงไปสู่หลักสูตรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ ที่จะเอาไปไปทำให้เกิดคล้ายๆกับว่าการกลับมาของสุวรรณภูมิเนี่ยของเราในอนาคตจะเป็นยังไง ซึ่งเคยรุ่งเรืองมาก่อนในอดีตนะครับ เพราะว่าที่จริงแล้ว สุวรรณภูมิเนี่ยก็คือความรู้ที่อยู่กับบ้านเรามานานมาก แต่เราอาจจะลืมเอามาใช้ประโยชน์ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าก็พระราชทาน สนามบินสุวรรณภูมิ พระราชทานแนวคิดต่างๆ ซึ่งทุกอย่าง มันคือความรู้สุวรรณภูมิเท่านั้นเลย ถ้าเราเอาไปใช้ให้ถูกต้องถูกทางถูกจุด ผมมองว่านี่แหละคือการพัฒนาที่ถูกต้องของด้านวัฒนธรรมประเทศไทยครับอย่างนี้ครับ
สำหรับความร่วมมือทางวิชาการและการส่งเสริมขับเคลื่อนการสร้างคุณค่าภูมิอารยธรรมสุวรรณภูมิในครั้งนี้ จิสด้าและหน่วยงานร่วมทั้ง สิบ หน่วยงาน คาดหวังว่าการขับเคลื่อนดังกล่าวจะนำไปสู่การขยายผลต่อยอดไปถึงความร่วมมือในระดับอาเซียน เพื่อส่งต่อคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมนี้ ไปสู่การพัฒนาพื้นที่ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนในประเทศไทย และภูมิภาคอาเซียน ซึ่งเป็นดินแดนสุวรรณภูมิ หรือดินแดนแห่งความรุ่งเรืองบนพื้นฐานวิถีร่วมของอาเซียนต่อไป